เฮ้เอาล่ะ อุปกรณ์ perfect ละ ทีนี้ก็อาหารเที่ยง เฮ้ย โอเคไหมถ้าฉันขอนั่งด้วยอ่ะ ทำอะไรก็ทำเถอะ ฉันชอบเฟรนช์ฟรายสุดๆ ของโปรดเลย เอ้ย ตลกจริง ฉันต้องถ่ายรูปให้พอลง IG ก่อน ว้าว เจ๋ง ฉันก็ควรทำงั้นด้วย จริงสิ มือถือฉันรุ่นเก่านี่นา สงสัยต้องกินแทนถ่ายรูปแล้วล่ะ โอ้ ฉันอยากได้มุมนี้ด้วยอ่ะ ไม่ได้ผลแฮะ ไม่ได้เรื่องเลย เฮ้ย ช่วยฉันหน่อยได้ไหม ฉันเหรอ ได้สิ ยินดีช่วยเลยล่ะ เดี๋ยวขอจับมือถือเธอแป๊บนะ อย่าทำหน้าจอฉันมันเยิ้มก็พอ ฉันทำมันหล่น ไม่ ฉันรับมันได้ พระเจ้าเกือบไปแล้ว โอ้ เธอไม่สังเกตเห็นด้วยซ้ำ ฮะ มีแมงมุมอยู่ตรงนั้นด้วย นึกอะไรออกแล้วล่ะ ที่ต้องใช้คือมือถือ ปากกา 3D และ marker ธรรมดา ฉันจะเริ่มจากการทำห่วงรอบ marker ด้วยปากกา 3D จากนั้นก็สไลด์ห่วงออกมา เยี่ยม ทีนี้ก็ใช้ปากกา 3D อีกครั้ง ฉันจะวาดเส้นไปที่มุมนี้ ทีนี้ก็วาดเพิ่มให้เหมือนใยแมงมุม วาดเส้นออกมาจากห่วงที่ตั้งอยู่ เยี่ยมยอด ทีนี้ก็วาดเส้นตกแต่งเพิ่มเติม นี่ต้องเป็นใยแมงมุมที่ดูดีที่สุดแน่ เรียบร้อย แมงมุมนั้นดูดีและฉันก็เก่งด้วย อย่าลืมทำตรงขอบด้วยนะ ทีนี้ก็ใส่กากเพชร กากเพชรใส่ลงไปยังไงก็สวยอยู่แล้ว เสร็จแล้ว ห่วงนั่นทำหน้าที่เหมือนแหวน ทีนี้ฉันก็ไม่ต้องกังวลว่าจะทำมือถือเธอตกแล้ว โอ้ เป็นภาพที่ดีเลยล่ะ โอเค ฉันขอมือถือคืนล่ะ เธอทำอะไรเนี่ย ฮ่า ฉันชอบมันอยู่นะ ขอบใจ ใช้ได้นะเนี่ย ไม่เป็นไร การกินข้าวกลางวันกลายเป็นเรื่องสนุกไปเลย โอ้ มีคนกดกริ่ง เดี๋ยวไปรับเอง บ้าจริง เรากำลังมันกันเลย ดูสิ ของที่ฉันสั่งละ เย้ รองเท้าใหม่ของฉัน มันสวยจังเลย ฉันชอบจัง ว้าว อิจฉาจัง ของฉันทั้งเชยแล้วก็น่าเบื่อ เฮ้ย ฉันว่าฉันแก้ไขมันได้นะ วาดดอกไม้เล็กๆเอาไว้ ทีนี้ก็ใช้ปากกา 3D เสร็จไป2กลีบ ทีนี้ก็ที่เหลือ ฉันชอบให้เป็นลายลากไปกลับ เสร็จแล้ว ทีนี้ก็เติมตรงกลางเข้าไป โอ้ออกมาน่ารักเชียว ต่อไปก็สตรอเบอรี่ ฉันจะตัดเส้นด้วยสีดำเป็นอย่างแรก ดูดีเชียวล่ะ ทีนี้ก็ลงสีเขียวด้านบน และแน่นอนสีแดงสำหรับตัวผล มันต้องออกมาดูดีแน่ๆ เรียบร้อย ต่อไปก็ดาว อันนี้ไม่ต้องใช้ภาพร่างก็ยังได้ ตัดเส้นได้อย่างไม่ต้องกลัวเลย สีเหลืองจะทำให้มันดูสว่างไสวสวยงาม เรียบร้อย ทีนี้ก็ตาของรองเท้า ฉันจะติดดาวลงไปตรงนี้ แล้วก็ติดลายอื่นๆลงไป Yes ออกมาน่ารักเชียวแหละ ถึงเวลาลองแล้ว โอ้ my god ฉันชอบมันจริงๆอะ <gasps> ทำออกมาสวยเลยล่ะเคท อ่ะ นี่ เธอเอาไปบ้างก็ได้ โอ้ขอบใจนะ อยากเห็นอะไรเจ๋งๆไหม ดูที่ฉันทำนี่สิ ใส่ลงไปตรงหัวรองเท้าก็จะได้รูปลักษณ์ใหม่ๆ ฉันแค่ใช้ปากกา 3D ทำมันขึ้นมา เจ๋งมาก โอ้ใช่แล้ว มาเต้นกัน เราสามารถโชว์รองเท้าใหม่ได้ด้วย เอาล่ะ เริ่มแล้วนะ พวกเราฝึกซ้อมกันอย่างหนัก เราทำได้ โอ้ ดูท่าจะเจ็บน่าดูแฮะ ไม่อยากเชื่อว่านายจะทำฉันล้ม กางเกงยีนฉันขาดหมดแล้ว โทษที ยังไม่ใช่ ต่อไป ขอบคุณสำหรับโอกาสค่ะ ฮ่าดูสองคนที่มีรูที่กางเกงสิ ขี้แพ้ เอาล่ะ ไปกันเถอะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะเป็นแบบนี้ เราฝึกกันหนักมาก เราต้องทำอะไรได้บ้างสิ ดูสิ ปากกา3 มิติ มันน่าจะได้ผลนะ ดูนี่ แค่เอากางเกงยีนที่มีรูของเธอมา ฉันจะเริ่มใช้ปากกา3 มิติวาด ลากเส้นไปจนถึงกึ่งกลางของรู เยี่ยม และวาดวงกลมด้วย รอบๆรู ทีนี้ฉันจะวาดรอยหยักสักหน่อย มันจะดูเหมือนลายใยแมงมุมสุดเท่ นี่ไง เสร็จแล้ว เห็นไหม ตอนนี้เราก็ได้ดีไซน์เจ๋งๆ ไม่ใช่รูแล้ว ว้าว นายนี่อัจฉริยะจริงๆ มาเหอะ เรายังกู้ challenge ของเราคืนได้นะ นี่มันสองคนที่มีรูที่กางเกงหรือเปล่า ดูเหมือนจะไม่มีรูแล้วนะ เต้นได้จ้ะ ครั้งนี้เราจะทำให้ดีเลย Yes ครั้งนี้ฉันไม่ล้ม ดีมาก ดีขึ้นเยอะเลย10 10 10ไปเลย ฉันรู้ว่าเราเอาชนะได้ ขอบคุณค่ะ เฮ้ย ว่าไงเอวา วันนี้เฉิดฉายสุดๆเลยนะ นั่นใช่ของจริง อย่านะ นั่นเดวิดเหรอ ไม่นะ ผมฉัน มันควรจะเซ็กซี่สิ โอ้ย ผมยาวงี่เง่าเอ้ย คอยยังชั่ว แต่เขาไม่ได้สนใจฉันด้วยซ้ำ เอวาดึงความสนใจไปหมดเลย จริงเหรอเนี่ย ลองอีกรอบสิ ลองเอาของ ฮะ ของของฉันร่วงไปหมดแล้ว วันนี้ต้องมีอะไรดีๆบ้างสิ ไงเดวิด ว้าว ดูต่างหูของแอนนี่สิ เฮ้ย ฉันเหรอ เดี๋ยวสิเธอ เธอไปไหนแล้วล่ะ เธอชอบจริงๆเหรอ ต่างหูเนี่ยพิเศษมากๆเลยนะ ส่งข้อความในไอจีมานะ แอนนี่คิดว่าตัวเองเนียนมากสินะ แต่ต่างหูของเธอก็สวยจริงๆ ฉันชอบต่างหูของเธอนะ ฉันช่วยเธอทำได้นะ วาดโครงร่างใบไม้ด้วยปากกา3 มิติ ลงสีด้านในด้วย เหมือนใบไม้ของจริงเลยเห็นไหม พอแห้งแล้วก็ให้ติดกับสายโซ่ จากนั้นเติมใบไม้อีกใบไว้ด้านล่าง Mix and Match ตามใจเธอเลย สวยจัง อันนี้ขอบใจจ้า อย่างน้อยมันก็ดูแพงอยู่นะ ผมฉันพร้อมสำหรับเรียนแล้วล่ะ ทีนี้หนังสืออยู่ไหนนะ ฉันต้องใช้มันเยอะเลยล่ะ ขาดอะไรอีกนะ ปากกาฉันอยู่ไหนเนี่ย สาบานได้ว่าวางไว้แถวนี้นี่นา โอ้พระเจ้า เอาคืนมานะ เจ้าหนูโง่ ฉันต้องใช้มันนะรู้ไหม ไม่อยากจะเชื่อเลย เฮ้ย กระป๋องขนมเก่าๆนี่ ฉันใช้มันได้ ทากาวร้อนตามแนวยาวแบบนี้ จากนั้นก็ทาแบบซิกแซก ทีนี้ก็กลับหัวกระป๋อง แล้วทากาวไปตามขอบก้นกระป๋อง อย่าลืมตรงกลางนะ ลายกากบาทก็สวยดีนะ เรียบร้อย ทีนี้ก็กลับด้านมัน แล้วเอากระป๋องออก ปิดตรงหัวและท้าย แล้วติดซิปเข้าไป กล่องดินสอใหม่ไงล่ะ ว้าว ฉันเองก็ประดิษฐ์เก่งเหมือนกันนะ ไปดีกว่าเดี๋ยวสาย
ฉันจะจำทั้งหมดได้ยังไงกันเนี่ย จะสอบในอีก2 ชั่วโมงแล้ว ชอบอาหารสมองนี่จัง บางทีเธอก็ควรวางลงบนผ้ารองจานนะ ฮะ โอ้ไม่นั่นมันโทรศัพท์ของลาน่า ถ้าเธอเห็นความเละเทะนี่เธอต้องฆ่าฉันแน่เลย มาโน่แล้ว เธอเห็นโทรศัพท์ฉันไหมอดัม อะไรอ่ะ ทำไมกินอะไรไม่ดูเลยเนี่ย ดูของของฉันสิ น่าขยะแขยง เรารู้สึกผิดมากเลยลาน่า ว้าวผิดคาดเลยนะยะ เดี๋ยวกลับมานะโอเค คุณรู้ไหมว่าเส้นบะหมี่ก็เป็นงานศิลปะได้ แทนที่จะใช้แบบเปียกๆเหม็นๆ มาลองทำของคุณเอง บีบดินเหนียวสีสดใสเข้าไปในเข็มฉีดยา ดูเหมือนเส้นบะหมี่เลยใช่ไหม แล้วก็แค่รอ หยิบเคสโทรศัพท์แบบใสออกมา บีบดินเหนียวลงไปในรูปแบบนี้ ดูเหมือนเส้นราเมงเลยใช่ไหม ยิ่งคุณบีบได้มากขนาดไหนก็จะยิ่งดูสมจริงเท่านั้น และเติมของตกแต่งอย่างไข่ที่ตอกออกมาลงไป โอ้ ดูที่เบคอนชิ้นเล็กๆนั่นสิ เฮ้ย ขอโทษนะที่ไม่ได้รับสายอ่ะ ว้าว ดูนั่นสิ นั่นคือเส้นบะหมี่ที่ฉันทำเลอะหรอ ไปหาบะหมี่ตัวเองสิอดัม ใครจะรู้กันว่าฉันก็วาดรูปได้ดี